สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุคน พบพ้อกับผมทวีคนเดิมคือเก่าพี่น้อง ชุดสรุปหวยชุดที่ 2 พี่น้อง ในคลิปสรุปหวยชุดที่2เด้อพี่น้องเด้อ เรียกสรุปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันงวดประจำวันที่ 2 นะครับ พฤษภาคม 2566 พี่น้องนะครับ อยู่ที่วัดทางโกสุมพิสัยพี่น้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพี่น้องจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับ แจ้งเตือนให้พี่น้อง ลงคลิปใดแจ้งเตือนให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนหมู่ก่อนผู้ใด ถ้าพี่น้องกดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้พี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกแรงใจลุงป้าสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของสรุปหวยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นคลิปที่ 2 นะครับ สรุปคลิปเดียวบ่พอบ่ทันบ่เบิดพี่น้อง มันหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องเนาะ เอา สำหรับพี่น้องเห็นอยู่นี่คือวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ปู่วัดศรีสุขให้ที่ 40 ให้ที่ 40 ตัวเดียวเข่งๆพี่น้องนะครับ ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ 40 สำหรับเลขปู่วัดศรีสุขพี่น้องนะครับ บ่หลายตัว หางเดียวเข่งๆพี่น้องนะครับ เอาต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็นเลขของอาจารย์สมหวังพี่น้อง งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ที่ 06 พี่น้องนะครับ อาจารย์สมหวังให้ถืกได้พี่น้อง ให้ที่ 06 นะครับ เข้าที่ 06 สำหรับเลขของอาจารย์สมหวังนะครับ เลขเพิ่นเข้าพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมานั่นเข้าที่ 06 พี่น้องนะครับ เข้าที่ 06 งวดนี้เพิ่นวงกลมให้ที่ 14 กับ 15 นะครับ วงกลมที่ 14 15 นะครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นย้ำอีกที่ 15 กับ 14 คือเก่าพี่น้องนะครับ ของอาจารย์สมหวัง 14 กับ 15 เหมือนเดิม โค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นย้ำที่ 14 15 เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ที่ 06 เข้าตรงๆพี่น้องนะครับ ลงคลิปเพิ่นครั้งแรกเข้าที่ 06 พี่น้อง คลิปที่ 2 งวดที่ 2 ที่เป็นจังใดพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับของอาจารย์สมหวังพี่น้องนะครับ ต่อมาก็เป็นเลขของคุณแม่ไลคนคำนวณหวยทางอำเภอชุมแพพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งที่ 0 เด่นที่ 0 พี่น้อง งวดก่อนก็ให้วิ่งที่ 9 เด่นที่ 9 นะครับ เข้าที่ 99 นะครับ เด่นที่ 0 ก็เข้าที่ 60 พี่น้องนะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่นที่ 0 กับ 2 พี่น้องนะครับ จับชุดให้ก็คือ 420 420 นะครับ สองตัวคือ 2002 กับ 42 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวของแม่ไลเพิ่นเน้นพี่น้องเนาะ เป็นจังไดพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับ ชุดสรุปหวยเด้อพี่น้อง ชุดนี้ คลิปนี้คือสรุปหวยชุดที่ 2 พี่น้อง ไปต่อบัดนี้พี่น้องนะครับ ปู่ลึกลับโกสุมพี่น้อง ปู่ลึกลับโกสุมงวดที่ผ่านมา เข้าที่ 1771 พี่น้องนะครับ แตกที่ 7117 เด้อพี่น้องนะครับ แต่ผมบ่ได้ไปลงคลิปให้เพิ่น นะครับ ปู่โกสุมเข้าที่ 1771 นะครับ ถูกทั้งหมู่บ้านพี่น้องเนาะ เริ่มเข้าแล้วสำหรับเลขของปู่ลึกลับโกสุมพี่น้องนะครับ เข้าเต็มๆเลยพี่น้องนะครับ หลังจากห่างหายมา 2-3 งวดพี่น้องนะครับ ปู่โกสุมกลับคืนมาอีกรอบพี่น้องเนาะ เข้าที่ 17 งวดที่ผ่านมา งวดนี้เพิ่นให้ที่ 32 32 23 กับ 48 84 เด่นที่ 84 48 กับ 32 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวกันก็คือ 82 พี่น้องเนาะ สำหรับเลขของหลวงปู่ลึกลับโกสุมพี่น้อง งวดประจำวันที่ 2 นะครับ พฤษภาคม 2566 นะครับ ในคลิปสรุปหวยชุดที่ 2 พี่น้องนะครับ เอาต่อมาก็เป็นคนเมืองขอนนะครับ คนเมืองขอนงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ เพิ่นให้ที่ 46 40 83 93 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขของคนเมืองขอนพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ สำหรับคนเมืองขอนพี่น้องนะครับ เลขของคนเมืองขอน ต่อมาก็เป็นเลขของคนบุรีรัมย์ คนบุรีรัมย์งวดที่ผ่านมาให้เข้าที่ 60 นะครับ 6006 เต็มๆจังๆเลยพี่น้องนะครับ บ่ได้เอาของเก่ามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน หาบ่เห็นพี่น้อง คนบุรีรัมย์เพิ่นส่งมาให้ทางเฟซทางไลน์พี่น้องนะครับ ลงคลิปเพิ่นงวดนี้เป็นงวดที่ 2 งวดแรกเข้าที่ 06 เต็มๆพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้เด่นที่ 0 กับ 3 ตรงกับเลขของทวีคนเดิมพี่น้อง ทวีคนเดิมเด่นที่ 3 กับ 0 ของเพิ่นก็เด่น 0 กับ 3 พี่น้อง ตรงกันเลยพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ตรงกับเลขทางช่องยูทูบทวีคนเดิมพี่น้องนะครับ สำหรับเลขของคนบุรีรัมย์ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าที่ 0660 ทวีคนเดิมก็เข้าที่ 0660 คือกันพี่น้อง งวดนี้ก็ตรงกันอีกพี่น้อง ตรงกันเบิดทุกตัวเลยพี่น้องเนาะ สำหรับเลขคนบุรีรัมย์นะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปสรุปหวยชุดที่ 2 พี่น้องนะครับ ต่อมากับปู่องค์อินพี่น้อง อยู่ทางบ้านแอดล่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าเป็นทรง เป็นปู่องค์อินพี่น้อง เพิ่นให้คนบ้านไผ่เมืองพล ทางขอนแก่นถืกหลายหลายเพิ่นพี่น้อง เพิ่นไปกราบไปไหว้พี่น้อง ก็เลยถามย่านะครับ ถามย่าอยู่ทางบ้านนะครับ ที่เพิ่นถืกเลขนำนั่นล่ะ เพิ่นได้เว้าสู่ฟัง เพิ่นให้ 614 614 61 64 วงกลมที่ 14 พี่น้อง สำหรับปู่องค์อินเด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปครั้งแรกพี่น้องนะครับ สำหรับบ้านไผ่เมืองพล ทางขอนแก่นเพิ่นถืกนำหลายพี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็เลยไปขอลงคลิปนำย่า ย่าไปเอาตัวเลขแนวทางนำปู่องค์อินมา เพิ่นได้ที่ 14 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับเลขปู่องค์อินนะครับ เอาบัดนี้ไปต่อบัดนี้พี่น้อง ไปต่อก็คือเลขของป้าเลิงนะครับ หรือว่าแม่เลิงล่ะพี่น้องเพิ่นออกรถเพิ่นมาป้ายแดงเพิ่นฝันเกี่ยวสองคืนติดต่อกันเพิ่นฝันแม่นพี่น้องนะครับฝันได้3ตัวตั้งหลายงวดพี่น้องเนาะผมเพิ่งลงคลิปเพิ่นครั้งแรกวันนี้เลยไปสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าจังใดคือว่าฝันแม่นแท้นะครับเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นป้ายทะเบียนสีแดงพี่น้องว่าจะถ่ายป้ายทะเบียนรถเพิ่นลูกชายเพิ่นขี่ไปทางอื่นไปธุระนะครับเลยบ่ได้เห็นป้ายทะเบียนรถเพิ่นก็ได้เห็นแต่ตัวเลขได้แต่ตัวเลขจากคุณแม่เลิงหรือคุณป้าเลิงพี่น้องเนาะเพิ่นให้ที่133 13 33กับ31ได้พี่น้องเด้อนะครับป้ายทะเบียนที่133พี่น้องนะครับป้าเลิงฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝันติดต่อกันนะครับไปบอกร้านค้าถือ3ตัวตรงๆหลายงวดพี่น้องนะครับงวดนี้เพิ่นฝันป้ายทะเบียนรถฝันเกี่ยวกับรถคันใหม่เพิ่นออกมาให้ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะ133ป้ายทะเบียนพี่น้องนะครับเอาบัดนี้ไปต่อบัดนี้พี่น้องนะครับเว้าหลายมันก็สิโดนพี่น้องเพราะว่าหลายอาจารย์พี่น้องนะครับหลายสำนักนะครับก็เลยสรุปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเร็วๆนะครับมื้ออื่นก็ยังสิมีสรุปหวยอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้เบิดพี่น้องนะครับต่อมากับปูไทยนะครับทางบ้านแอดล่ะพี่น้องนะครับปูไทยเด้อนะครับเพิ่นให้ที่85 81 82 80พี่น้องนะครับตรงที่เพิ่นให้เน้นๆก็คือ81 18แล้วก็80 08กับ85 58พี่น้องสำหรับเลขของปู่ไทยเด้อพี่น้องเด้อวันประจำวันที่2พฤษภาคม2566พี่น้องเน้นที่1881ว่าสั่นปู่ไทยว่าพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านเด้อพี่น้องสองทางเป็นเพียงแนวทางบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อสรุปหวยอยู่ที่วัดนะครับทางโกสุมนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเมื่อคืนฝนตกเบิดคืนมาแต่มื้อวานนี้มาเดินทางติดตามตัวดีนำหลวงปู่วัดว่าอารามนำสำนักนั่นสำนักนี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันแต่ยังบ่ทันกลับชุมแพพี่น้องนอนอยู่ที่ท่าพระเมื่อคืนนี่พี่น้องเนาะมื้อนี้ได้ถือโอกาสลงสรุปหวยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลามันก็จ่อมาแล้วว่าสิสรุปมื้ออื่นพี่น้องก็อาจสิเบิ่งบ่ทันพี่น้องเนาะเอาไปต่อสำหรับเลขของปู่ไทยก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเด่นที่1881นะครับ8008 8558พี่น้องสำหรับปู่ไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อมากับแม่ดอกไม้ป่าผู้เวียงทางพัทยาพี่น้องนะครับงวดแรกเพิ่นให้ที่0770เข้าที่07เด้อพี่น้องงวดที่2หลุดของเพิ่นหลุดพี่น้องนะครับคลิปที่2ของแม่ดอกไม้ป่าผู้เวียงหลุดนะครับนี่งวดนี้เป็นงวดที่3ลงงวดที่3คลิปที่3พี่น้องที่เป็นอย่างไรพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับเพิ่นให้มากกับ03 04 03 04 40 30 14 13 74 73พี่น้องสำหรับเลขแม่ดอกไม้ป่าภูเวียงเด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปแรกลงเข้าที่07นะครับคลิปที่2หลุดพี่น้องนี่คลิปที่3งวดที่3เป็นยังไงพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันสำหรับเลขแม่ดอกไม้ป่าภูเวียงพี่น้องเอาไปต่อพี่น้องนะครับแม่หนอมนะครับคนมีเซนส์หรือว่าคนดวงเฮงแหละพี่น้องทั้งโคกสูงสัมพันธ์ถือสู้งวดพี่น้องถือคักถือแน่จนว่าเพิ่นว่าเป็นปอบพี่น้องถือ3ตัวตรงๆก็ถือพี่น้องนะครับลงคลิปเพิ่นครั้งแรกนะครับลงคลิปเพิ่นครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นซาเพิ่นลือหาบ้านสิบ้านซาหาบ้านลือพี่น้องเพิ่นว่าแม่หนอมคนดวงเฮงนี่ถือเลขทุกมื้อทุกมื้อทุกงวดทุกงวดซั่นพี่น้องนะครับงวดนี้ไปติดตามนำแม่หนอมคนดวงเฮงมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเป็นครั้งแรกคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ที่627 627 62 67 27เด้อพี่น้องนะครับสำหรับเลขของคุณแม่หนอมคนมีเส้นหรือว่าคนดวงเฮงล่ะพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2566คลิปครั้งแรกพี่น้องเป็นจังไดสิปังบ่ปังพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับคนซาคนลือนะครับหลายคักหลายแน่พี่น้องว่าเพิ่นเป็นคนดวงเฮงถือจนว่าเพิ่นว่าบ่แม่นปอบบ่แม่นปอบติว่าซั่นก็ถือคักถือแน่แท้ถือดุแท้ซั่นว่าพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องฝากติดตามคุณแม่หนอมคนดวงเฮงนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์คุยกันพี่น้องเนาะขอบพระคุณคุณแม่หนอมหลายๆที่ให้แนวทางลงคลิปนะครั้งแรกพี่น้องลงคลิปเพิ่นพี่น้องเนาะสำหรับเลขเพิ่นก็คือ6 2 7 7 2เลยพี่น้องเด้อนะครับไปต่อบัดนี้พี่น้องนะครับหลายอาจารย์พี่น้องทราบบ่ได้นะครับวัดป่าดอนโมงนะครับเพิ่นก็ห่างหายไปประมาณ4เดือนพี่น้องนะครับกลับมาอีกรอบนึงขอดังอีกครั้งแน่ว่าซั่นว่านะครับลงคลิปครั้งแรกเพิ่นก็เข้าตรงๆพี่น้องนะครับครั้งที่2ก็เข้าครั้งที่3ก็เข้านะครับต่อมาก็หลุดแน่เข้าแน่พี่น้องเพิ่นก็หยุดห่างหายไปงวดนี้เข้ามาอีกรอบครั้งกลับขึ้นมาอีกครั้งพี่น้องสำหรับวัดป่าดอนบงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้632 632พี่น้อง63 32 62พี่น้องสำหรับเลขวัดป่าดอนโมงนะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับกลับขึ้นมาอีกครั้งห่างหายไป4เดือนพี่น้องนะครับสำหรับที่เพิ่นให้ครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3บ่เข้าเต็มๆพี่น้องนะครับคลิปแรกก็เข้าเต็มๆตรงๆนะครับบัดนี้เพิ่นกลับมาอีกรอบใหม่พี่น้องเพิ่นให้632พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับเลขวัดป่าดอนมงเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อมาก็เป็นเลขคนใต้พี่น้องแม่คนใต้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นโทรมานะครับเพิ่นโทรมาให้แนวทางทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางเฟซล่ะพี่น้องนะครับเพิ่นให้มาวิ่งที่9เด่นที่0พี่น้องเด่น9เด่น0เด้อพี่น้องวงกลมไว้ครับงวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2566 พี่น้องเพิ่นให้จับชุดจับคู่ 97 70 60เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขแม่คนใต้เด้อพี่น้องเด้อนะครับคนใต้เลขแม่คนใต้เพิ่นให้มานะครับ 97 70 60 พี่น้องนะครับ ไปต่อยาวๆกันพี่น้องนะครับหลายอาจารย์ทราบบ่ได้พี่น้องเนาะสำหรับเลขแม่ลุงตะวันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปครั้งที่2ลง งวดที่2พี่น้องนะครับของแม่ลุงตะวันทางกทมทางกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลักร้อยเพิ่นให้3และ1พี่น้องเด่นตัวเด่นเพิ่นก็ให้5กับ3พี่น้องนะครับเด่นที่สุดก็คือ3พี่น้องเนาะเพิ่นจับชุดมาให้ก็คือ57 50 37พี่น้องนะครับ แล้วก็59 30 39ได้อพี่น้องเด้อสำหรับเลข แม่ลุงตะวันนะครับงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2566เพิ่นเด่นที่หลัก3ได้อพี่น้องนะครับเด่นที่หลัก3ลงคลิปครั้งที่2พี่น้องคลิปแรก ก็ลงไปงวดที่ผ่านมานี่คลิปครั้งที่2พี่น้องเนาะฝากพี่น้องติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาไปต่อบัดนี้พี่น้องนะครับเหลือหลายอาจารย์อยู่พี่น้อง ไปต่อ นะครับอาจารย์หน่อยนะครับอาจารย์หน่อยนี่เข้าดีเป็นนายที่เพิ่นส่งมาให้ ทางหน้าเฟซหน้าไลน์พี่น้องนะครับแต่ว่าบ่ได้ลงให้เพิ่นจักเทีย นะครับเลยถือโอกาสลงครั้งนี้เป็นครั้งแรกพี่น้องของอาจารย์หน่อยนะครับเนาะเพิ่นให้มาที่5 2 2 5 3 5 5 3 2 6 6 2 3 6 6 3 3 7 7 3 5 7 7 5ได้พี่น้องสำหรับเลขของอาจารย์หน่อยนะครับลงคลิปครั้งแรกนะครับสำหรับที่เพิ่นส่งมาให้นั่นผ่านๆมาเข้าดีเป็นตาหน่ายพี่น้องของอาจารย์หน่อยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ประกันภัยเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณอาจารย์หลายๆที่ส่งมาให้นะครับให้ผมได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับพี่น้องนะครับนี่อาจารย์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปต่อบัดนี้พี่น้องในชุดสรุปหวยชุดที่2คลิปที่2พี่น้องนะครับคลิปแรกสรุปไปเรียบร้อย นี่คลิปที่2หรือชุดที่2พี่น้องนะครับหลายอาจารย์พี่น้องยังมีอีกคลิปหนึ่งต่ออยู่ด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าสรุปบ่เบิดนะครับที่ประมาณ3ชุด3คลิปเลยพี่น้องนะงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2566จังเสถียรเพิ่นให้เด่นนะครับให้เด่นที่0และ1พี่น้องนะครับ0กับ1พี่น้องนะครับเพิ่นให้จับคู่ให้ก็คือ03 51 05ได้พี่น้องเด้อ นะครับของอาจารย์เสถียรเด่น0กับ1จับคู่คือ03 51 05ได้พี่น้องเด้อเพิ่นที่ดิ่งเพิ่นที่ปังบ่ปัง ก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งนำกันสำหรับห้าน้อยเพิ่นปังมาทุกมื้อนะครับ30มื้อ30วันเข้าทุกวันพี่น้องแตก3น้อย2น้อยตลอดพี่น้องนะครับสำหรับเลขไงเพิ่นสิปังบ่ปังพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันของอาจารย์เสถียรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาไปต่อบัดนี้พี่น้อง ไปต่อ ไปต่อพี่น้องหลายแน่ นะครับ ไปต่อก็คือเลขของ ยายหัวแดงนะครับยายหัวแดงนี่เพิ่น ไปดักปลาเพิ่นได้ปลาคอใหญ่ตัวบักใหญ่ซ้ำขาตุ้ยแหละพี่น้องนะครับเลขออกจากข้อปลาคอใหญ่นะครับเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเลขยายบ้านยายหัวแดงนะครับบ้านดอนตูมนะครับติดกับ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่สารคามแหละพี่น้องนะครับเพิ่นให้ที่7337เลขออกจุกข้อป่าคอใหญ่พี่น้องนะครับ ตัวบักใหญ่ทอแข็งแหละพี่น้องแดงจึงครึ่งเป็นเลข7337ว่าซั่นพี่น้องนะครับเลขใหญ่หัวแดงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทั้งบ้านดอนตูมพี่น้องนะครับเพิ่นว่าจังสั่นลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันคลิปแรกพี่น้องเนาะสำหรับเลขใหญ่หัวแดงคือ7337เด้อพี่น้องเลขออกจุกข้อป่าคอใหญ่ว่าสั่นพี่น้องนะครับ เอาบัดนี้ต่อมาก็เป็นเลขของแม่ดอนตูม เลขแม่ดอนตูมพี่น้องเลขแม่ดอนตูมเพิ่นให้ ที่0210พี่น้องเพิ่นฝัน นะครับ เอาลูกสาวเพิ่นฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พี่น้องเพิ่นก็เลยตีเป็น0220กับ1001พี่น้องเสียงรถเสียงล่าดังแน่ได้พี่น้องยกข้างทางถนนใหญ่พี่น้องเนาะอยู่ภายในวัดล่ะแต่ว่ารถเขามันแล่นแห้งดังแห้งพี่น้องนะขอโทษขออภัยจะมีเสียงรบกวนด้วยพี่น้องเด้อ นะครับเลขแม่ดอนตูมทั้งสารคามพี่น้องเพิ่นฝันเห็นรัชกาลที่10พี่น้องเพิ่นก็เลยตีเป็น20กับ10เด้อพี่น้องเด้อ นะครับไปต่อบัดนี้พี่น้องนะครับไปต่อ เอาต่อมาปิดท้ายนะครับบ่ทันปิดท้ายดอกพี่น้องยังเหลืออยู่หลายจานอยู่บ่ได้ นะครับปู่จอมปลวกเด้อพี่น้องเด้อปู่จอมปลวกที่ทวีคนเดิมไปจุดธูปนะครับอยู่วัดศรีสุขล่ะพี่น้องนะครับไปขอเลขขอแนวทางเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันก็คือ327 327เด้อพี่น้อง327 32 37 27เด้อพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันสำหรับเลขปู่จอมปลวกทางวัดศรีสุขทางสารคามพี่น้องเนาะ เอา ไปต่อบัดนี้พี่น้องนะครับไปต่อ เลขไอ้โกมินคนฝันแม่นพี่น้องเนาะเข้ามางวดแรกเข้างวด2เข้างวด3เข้าพี่น้องนะครับมาต่อมานี่ก็เข้าแน่หลุดแน่พี่น้องนะครับงวดนี้เพิ่นก็ส่งแนวทางเป็นความฝันของเพิ่นล่ะพี่น้อง นะครับฝันเกี่ยวกับลูกกับเมียเพิ่นล่ะเมียเพิ่นได้เสียชีวิตไปพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นคนเก็บของห้างพี่น้องเพิ่นให้มาที่850 850กับ85 80 50เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขไอ้โกมินคนฝันแม่น นะครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเลขคนที่เรียกกับเขาดีดี3งวดติดคุณพี่น้อง นะครับเอา ต่อมากับพี่น้องนะครับติดกันพี่น้องเนาะติดกัน ต่อมากับปูสารคามหรือว่าพ่อสารคามนะครับพ่อสารคามทั้งบ้านหนอง สะพังบ่พี่น้อง ทั้งบ้านหนองสะพังเนาะพี่น้องเนาะพ่อสารคามเพิ่นให้วิ่งที่1และ4พี่น้องนะครับเพิ่นมั่นใจคักงวดนี้มาแท้แน่นอน1กับ4นี่พี่น้องเพิ่นมั่นใจเลยนะครับเพิ่นให้ที่714 714 814 814เด้อพี่น้องเด้อ2ตัวก็คือ14นะครับ14 41 49 94 1991พี่น้องวงกลมที่9119เด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อสารคามนะครับแชมป์ทั้งสารคามพี่น้องถือดีเป็นตะนายตะกอนพี่น้องเนาะช่วงนี้เขาแน่หลุดแน่พี่น้องนะครับ หวังว่าคงให้อภัยกันพี่น้องนะครับสำหรับเลขของพ่อสารคามเด้อพี่น้องเพิ่นดึงเพิ่นเด่นที่นะครับ1991เด้อพี่น้องเด้อมั่นใจไว้สั่นว่าพี่น้องเอาต่อมาก็เป็นเลขช่างวิทย์ ช่างวิทย์นะครับช่างวิทย์นะครับช่างวิทย์ก็ถือดีเป็นตะนายให้กันพี่น้องเป็นช่างตัดผมทางอำเภอภูเวียงเด้อพี่น้องเด้อร้านสามพี่น้องร้านแอนะครับพี่น้องนะครับผ่านไปผ่านมาว่าตัดผมน้ำเพิ่นใส่บริการเพิ่นพี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายของเพิ่นช่างวิทย์ก็คือ632 632นะครับโค้งแรกหาบ่เห็นพี่น้องแล้วก็เอาไว้บ้านก็ได้บุพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ผม สรุปหวยชุดที่1กับชุดที่2อยู่ที่สารคามพี่น้องเนาะ คงเอามาบ่เบิดพี่น้องนะครับช่างวิทย์งวดประจำวันที่2พฤษภาคม2566เพิ่นให้632 32 62 63ด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่งพี่น้องมาก็ค่อยจัดพี่น้องขัดค่อยผ่านพี่น้องสองทางเป็นเพียงแนวทาง เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น นะครับขอบพระคุณทุกแรงใจลุงป้าสู่คู่สุคน นะครับขอบพระคุณลูกหลานขอบคุณ FC ทั่วประเทศนะครับที่เขามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิป นะครับ ชุดนี้คลิปนี้เป็นคลิปสรุปหวย นะครับเป็นคลิปสรุปหวยชุดที่2นะพี่น้องเด้อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับไปแยกแยะใส่กับอาจารย์อื่นมักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านครับบ่มักก็เบิ่งความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้องนะครับ หาขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับสุขุสุขคนเด้อจิตเงินก็ขอได้เงินจิตทองก็ขอได้ทองนะครับสรุปหวยอยู่ที่ ภายในวัดทางโกสุมพิสัยทางสารคามพี่น้อง นะครับมื้อนี้อยู่สารคามสรุปหวยทั้งสองคลิปทั้งสองชุดให้พี่น้องได้เบิ่งกันชุด1กับชุด2สรุปอยู่ที่เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องสุขุสุขคนเอามาตอนพี่ตอนน้องตอนลุงตอนป้ามักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งวันประจำวันที่2พฤษภาคม 2566 ให้พี่น้องเฮงๆปังๆนะครับร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาก็จังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อพี่น้องเด้อนะครับกินยาบกจกก็อย่าได้ลงพี่น้องนะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ฟังผู้ชมสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องนะครับแล้วที่นี้ผมทวีคนเดิมขอจบคลิป ชุดสรุปหวยชุดที่2ไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้ง สู้คู่สู่คนสวัสดีครับ